สวัสดีผู้ชมครับ คลิปนี้ก็จะสอนวิธีการใช้ DoubleSpinBox นะฮะใน Q Designer นะเราเขียนโค้ดนะครับ DoubleSpinBox โอเคเราลองไปดูนะครับ DoubleSpinBox คืออะไร นี่ตรงนี้นะฮะทำเอกสารไว้เตรียมไว้นะ ตรงนี้นะครับ คือคือคือคลิปที่แล้วเนี่ยเราเขียนข้อความแล้วก็เราไหลลงเป็นไฟล์ใช่ไหมครับคลิปนี้เราจะทำ Double Spin Box ก็คือ Double Spin Box ตรงนี้ลากมาใส่ตรงนี้นะฮะ แล้วทีนี้เราสามารถที่จะคลิกเลือกได้นะว่าเราจะเอาค่าเท่าไหร่ไอ้ค่าพวกนี้มันสามารถ return ได้ อย่างเช่นว่าเราต้องการสร้างโมเดลอะไรสักอย่างนะครับปรับสมมุติเรามี อาร์ จี บี เอางี้แล้วกัน สมมุติเรามีภาพ อาร์ จี บี อยู่แล้วเราอ่านภาพเข้ามาแล้วเราต้องการที่จะปรับค่าสีนะครับ ปรับค่าความสว่างของแต่ละ band อะไรเงี้ยเราสามารถสร้างฟังก์ชันตรงนี้ได้นะ แล้วก็เลือกได้นะครับ เลือกได้ว่าจะให้สีค่าการสะท้อนค่า ดี เอ็น ของการสะท้อนของแต่ละ band เนี่ย band ไหนมาก band ไหนน้อย หรือว่าปรับค่า brightness ค่าอะไรเงี้ยเราทำได้นะ แล้วตรงนี้มันสามารถปรับในค่า property ได้อีกนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูนะนะฮะจะรับค่า double spin box นะรับค่า double spin box เดี๋ยวเราดูนะฮะจากตรงนี้ จากตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปพิมพ์นะพิมพ์เพื่อดูเอกสารนะครับก็บอกว่า double spin box qt document นะเราเปิดในตรงนี้ แล้วเราจะดูตรงนี้นะฮะมันจะมีฟังก์ชันอยู่ฟังก์ชันว่าเอ๊ะตรงไหนนะ double spin box double spin box จะมีฟังก์ชันอยู่ชื่อว่าฟังก์ชันในในใน property นะจะ return สามารถ return value ได้นะฮะสามารถ return value ได้ไอ้ตรงเนี้ยนะครับไอ้ return value เนี่ยก็คือเวลาเราปรับค่าเลื่อนลูกศรขึ้นลูกศรลงเนี่ยเราสามารถ get ค่าตรงนี้ได้ จะเป็นค่า double ก็คือค่าทศนิยมที่ได้มานะโอเคเดี๋ยวเรามาลองมาทำกันนะ double spin box อยู่ตรงนี้นะครับ double spin box เนี่ยมันมี spin box กับ double spin box เอาเราใช้ spin box double spin box นะฮะใช้ double spin box ใหญ่หน่อยอ่ะตรงนี้เอากรุ๊ปให้มันอยู่ตรงนี้นะแล้วจากตรงนี้ double spin box โอเค นะครับ double spin box แล้วเราก็ต้องไปแก้ใน แก้โค้ดนะครับในตรงนี้ แก้โค้ดในตรงนี้ ใน pycharm แล้วก็ ใน pycharm เนี่ย เราจะให้ใส่ตรง นี้นะเดี๋ยวเราจะทำการเพิ่มเข้าไปนะฮะว่า โอเค f ให้ write เพิ่มเข้าไป write เพิ่มเข้าไป f write เนี่ยมันจะรับ เฉพาะ string นะฮะแต่ทีนี้ถ้าเราใช้ value นะฮะมันจะ return double เราจะต้องแปลง string เนี่ยแปลงแปลง double เนี่ยเป็น string โอเค self dialog อันนี้เป็นมาตรฐานเลยจะต้องเป็น self dlg แล้วก็ เราชื่อเราใช้ double มันชื่ออะไร double spin box ชื่อ object name นะกลับไปดูได้นะชื่อ double เดี๋ยวเช็คกัน ตรงนี้ double spin box ชื่อ double spin box นะครับกลับมา pycharm ใหม่ double spin box สะกดถูกไหมถูก value นะฮะอันนี้คือ properties ที่เราต้องการที่จะ return นะพอ return ในส่วนนี้ โอเค return object ตรงนี้ออกมาเนี่ย มันเป็น double เป็นเลขทศนิยม เป็นตัวเลขนะฮะ ตัวเลขซึ่งจะเขียน ตรงนี้มันไม่ได้ มันต้องแปลงเป็น string ก็คือ str เนี่ยแปลงเป็น string โอเค แล้วก็ close ทีนี้ เราเขียนเสริมเข้าไปใน write file ตรงนี้ใช่ไหม write file ตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวมันก็จะต่อกับ ข้อความของ edit ตรงนี้นะ edit text ตรงนี้ที่เราทำไว้ก่อนคลิปก่อนหน้านี้ โอเค เดี๋ยวเราลองดูนะฮะ ก็ไปที่ command prompt แล้วก็ compile หนึ่งครั้ง แล้วเราจะก็จะกลับไปดูที่ QGIS เราว่า มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงให้เราใช่ไหม ไม่มีปัญหาใช่ไหม reload ทีหนึ่ง plugin reloader นะครับ ก็กดตรงนี้ เอยังไม่มา เอ เพราะอะไรยังไม่มา double spin box ไม่ได้เซฟแน่ ๆ เลย อ่ะ เห็นไหมมันเป็นรูป รูป star อยู่นะ รูป star อยู่แสดงว่าผมไม่ได้เซฟกด Ctrl S ทีหนึ่ง ไม่ได้เซฟ ตรงนี้มันเซฟอัตโนมัติไม่เป็นไรละ เราก็ไป compile ใหม่ครับลืมได้ compile ใหม่ แล้วจากนั้นเราก็กลับไปที่ QGIS ใหม่ ครับไปเหมือนเป็น refresh มัน เออมาละมาละมาละมาตรงนี้ละโอเคเราทดสอบ double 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 spin box โอเค แล้วก็ชื่อไฟล์ที่จะเซฟ กดตรงนี้ เขียนไฟล์ชื่อ double double spin box txt นะเนี่ยชื่อไฟล์ตัวนี้นะครับ เซฟไปในปลั๊กอินตัวเนี้ยนะครับ แล้วก็อันเนี้ยเราเลื่อนหน่อยเลื่อนตัวเลขหน่อย ทีนี้เราไปกำหนดได้ให้มันเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ไปทีละ ศูนย์จุดหนึ่ง ไปทีละ อันเนี้ยได้หมดนะครับ แล้วแต่เรา อันนี้แล้วแต่เรา แต่อันนี้ผมสาธิตเฉยๆ โอเค แล้วเราก็เมื่อกดโอเคปุ๊บเนี่ย มันจะเหมือนเดิมนะฮะ มันจะมาเรียกฟังก์ชัน write file ตรงนี้ เพราะโอเคปุ๊บมันจะเข้าบล็อกตัวนี้นะครับ โอเค ไปดูนะฮะว่ามันได้ไหมเอ๊ะไม่ใช่ตรงนี้ เดี๋ยว อ่านี่ คือตรงนี้นะครับ เวลา สิบหก สองเจ็ด สิบหก สองเจ็ด ชื่อไฟล์นี้ double spin ว่า อ่า นี่คือตัวเลขที่เรา อันนี้คือข้อความใน line edit text อันนี้คือตัวเลขที่เราเลือกใน double spin box ครับ นี่ก็เป็นการใช้ double spin box นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้